บ่ นับทั้งหมด เอาชายคนเจ็ก ยิ่งสอง
อืม
ลิ้นแม่โก้งนี่
บ่พ่อเฒ่าเป็นคนที่เท่าใด
คนที่เจ็ดว่ะ
โอ้ไซโทน
คนสุดท้าย แม่นบ่
อืม
ไซโทนบ่
ชายหล่า
คนสุดท้าย
ชายลา
เออ ยังหล่าผู้หญิงกับหล่าผู้ชาย
บ่
อ่า
ตระกูลนี่หั่น
อ๋อ
เบิดแล้ว
เอาไม่ได้เอาถุงขยะ
อืม
ผู้หญิงวัดประเทศบ่ คนที่สามบ่
แค่นเขา
ไปเบิดแล้วบ่
บ่แค่นเขาบ่ไปเขาก็จักสิ
ไปมาแล้ว
เออ
สามสิบสองเท่าแล้วล่ะ
อืม
พ่อเฒ่ามาอยู่บ้านนาคำตั้งแต่ปีใดฮึ
สองพันสี่ร้อย
ตุงบ่ได้หัวบ่
บ่
มาจั่งใด
ถุงใน
ขับรถนั่งรถมาบ่
ว่าให้หมา
ทิม
โว้ย
ไว้บ่ได้ทิมได้
ไม่ได้ขับรถแล้ว
มันไม่ให้มันกินเอียงมันมีตกไฟ
นั่งมาจั่งใดแต่ก่อนมันบ่มีรถบ่มีเรือแม่นบ่
มันเลือกแล้ว
บ่มีคนเลย
มาแนวใด
จ้างรถเข้ามาแล้ว
กินเล่น
มือเปื้อนบ่จับ
กินเล่น
อ๋อจ้างรถเขามา
อืม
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 มาก
แล้วมาจั่งใดคือได้มาอยู่
เอาใส่นี่สิ
ไอ้
ใส่
อยู่แถวนี้
อ่าก็มาเห็นนะกับมัน
เลอะไม่ใช่
มาจองบ่
มาเห็นนะกับว่ามันเป็นตะอยู่ตัวแผ่นดินตอนนี้
อ๋อปักหลักเอาเลยบ่หรือว่าซื้อเขา
โอ้
บ่ได้ซื้อแล้วบ่ได้ซื้อจักบาท
ยมัน อืม
บ่
ว่าไปซื้อแล้ววะ
บ่
อืม
ซื้ออยู่บ่ขายควายขายงัวมาซื้อบ่แม่นบ่
น้ำห้อยปูตัน
อืม
อืม
อ๋อ
ปูตันก็อยู่
อ๋อผู้ตันก็
วัดดานดานมาแล่นว่าคำไพ่ก็มาอยู่
เห็นอยู่บ่หมา
ผู้ตันก็มาผู้ตันแต่ก่อนก็สกลเพื่อนบ่
ไปเทให้มันเลยนี่มันกินเล่น
อืม
อ๋อ
ฟังยังน้อยก็ลง
มันมีก้างมันติดคอ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ลงไปเป็นหมู่เล่าอยู่กำหน้า
ก้างมันก็เบิ่งอยู่เอาก้างกูบ่กินดอก
ล่าง
อ๋อ
ก็รู้จักอยู่
พลาน
ผู้คำตัน
อยู่กำหน้าคือเฮานี่ล่ะ
คือหมูได้สวบเอาสวบเอาบ่เบิ่ง
บ่
อ่า
หน้าเบิ่งหลัง
เออ
น้ำห้อยปูตันว่ะ
มาบ่เป็นหยังมัน
อ๋อแต่ก่อน
ตอมได้หั่น
มา
โอ้
เอาไป
กับอุป
ปักหลัก
ตอม
ถากเพิ่น
อืม
ปักหลักได้หลายเนาะ
อืม
ได้ฮอดพู้ ฮอดแดนอวงพู้นน่ะได้ปักหลักได้หลายอยู่
โอ้ยคันได้เงินอย่าได้หอดฝาทางพุ่นล่ะ
โอ
มัน้น่ะเงินก็จำเพาะ
เขาขายเขาขายหลายปานใดสมัยนั้น
จะจองเอา
ขายจะพุ่นแล้วก็
อ๋อจอง
อืม
แต่ก่อนคือสิมีแต่ป่าเนาะแถวนี้เนาะ
ป่าทั้งหมด
มาถางเอา
ได้ไปเลย
เออ
ก็มาหา
บ่รู้จักเนาะ
ลูก
อืม
อืม
มาผู้ใดแม่พ่อ อาวงบ่มานำกัน
อืม
แม่นบ่ ป้าหวางบ่ได้มา
เออ
บ่
เออ
โอ้
ลุงไหวก็บ่ได้มา
ปวดท้องเลยล่ะนี่ก่อน
บ่
ลุงไหวไปบวช
นี่
โอ
เอาไป้ให้ มากินอันนี้หั่น
อืมอืม
มาถางมาถางมามาแต่งเอาเนาะ
ถ้าเอาข้าวไปให้
โอ้เสียดาย
ข้าวเอาขึ้นโต๊ะไปเด้อ
เออ
อืม
โต้เลย
ข้าวอันนี้
อ๋อ
ได้หลาย
มื้อแลงสิได้เอามื้อ
ได้หลายอยู่
ได้หลายกว่าโม่ยัง
เออ ได้หลายเพราะมันที่อยู่ใกล้เรือนนะคนอื่นที่อยู่ไกลไง อันนี้ที่อยู่ใกล้เรือน ก็ออกมาแป๊บเดียวก็ฮอดละ
มัน ก็เป็นบุญอยู่
เออได้เป็นบุญเป็นทานแล้วเนาะเออ
มากะลูกพี่เพิ่นก็พามันเบิ่งนี้แล้วก็ ไปเบิ่งหน้าเขา
เออ
อืมหน้าเขาไม่โจหันบอก
ยาโจนะ
หน้าเขาหลอดเนาะ เออตีไก่ตัวน่ะไก่บ้านอยู่กับตีไก่
เออ
มันไม่ได้มักเลยอะ มาใจห้องอยู่ในนี้แล้วเอาในใดก็เอาตัวนี้บ่ะ
งามงามบ่
อืม
พื้นที่งามพร้อม
ก็ใครนะติดถนนตรง
อืม
เออแต่ก่อนบ่มีถนนแต่ก่อนแต่ก่อนเป็นป่าเป็นหยังเบิดเลย
อืม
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 ไอ้
เป็นกับมีทั้งเกณฑ์
ทางเกวียน
อ่าทั้งเกณฑ์ทั้งคน
ไอ้มองไอ้ไอ้ทางกฐินนี่บ่
อืม
อ๋อ ทางเกวียน
เลยเป็นทางเป็นทางกฐินนี่แหละ
อ๋อ
อยากให้มึงมาอยู่ยำอยู่
ทางกฐินนี่ก็ทางเกณฑ์
เออ
เออสิเอาที่ดินให้พร้อม
ทางกฐินไปบ้าน
เออเดี๋ยวมา
อืม
ทางกฐินไปบ้านดอนเนาะ
อืมค่อยบ่อยู่หั่นดอก
อ่า
เขาให้เป็น
อืม
ใจญาติกันกับไทยบ้านดอนหมด
เออ
ทางกฐินนี่เป็นทางเกณฑ์
เอาที่ดินให้พร้อม
มีท่านมีทางรถ
เออ บ่ฮู้เนาะแต่ก่อนโอ้แต่ก่อนได้มาจับจองเป็นคนย้ายย้ายถิ่นนี่บ่ธรรมดาเดะแค่มันคุมื้อนี่ก็โอ้มีเงินว่ามัน เป็นเป็นล้านๆพู้นได้ได้ที่ดินงามๆแบบซี้ คุแต่ก่อนแล้วก็ไผสิไปบุป่าบุดงเนาะ
นี้พระทางทางนั้นเขาก็จะขายไว้อยู่
ไอ้ข้างๆนั่นน่ะ
เงินหมด อืม
เท่าใดจักหมื่นตอนนั้นเขาขายให้
จิ้มนี่จิ้มนี่ จิ้มนี่
เขาเยอะขายน่ะ
อืม
จักหมื่นเขาเยอะขายจักหมื่น
ก็
หลักพันบ่
มันเกิดว่าได้ทันได้ถามแล้วคิดว่าไม่ได้เงินหรือบ่ได้
อ๋อ
ถามราคา
อืมไอ้มองที่พวกข้างๆนี่นะ
อืม
โอ้ คุมื้อสิได้บ่คุมื้อนี่สองแสนพู้นแหล้ว
ก็ได้หรอ
เออที่สวนยางมาเขาขายประมาณนี้แหละ
ก็ ก็เจ้าของหน้าตรงนี้ละ
อ๋อ
แต่ก่อนกระดินเขาอยู่ข้างผู้นี้
อ๋ออ๋อเจ้าของเดียวกันเขาแบ่งให้
ทางโจรบัดที่เอาแล้ว
คุมื้อนี่ผู้ใด
อืม
เจ้าของเจ้าของดินเนี่ย มีมีลูกมีหลานอยู่บ่
เขาก็
ไปทางอื่นหมดแล้ว
กลับคืนเมื่อวันเก่าเนาะกลับคืนเมื่อแล้วก็กลับมาอีก กลับมาแล้ว โผก็มาตายอยู่พี่เม่ยัง
เออ
อ่า
ลูกหลานเขาผู้ใดคุมื้อนี่
เป็นอยู่ลานนะ
ยังมียังมีคนเหลืออยู่บ่อยู่บ้านนาคำเรา
ยังมีเออ มีหมอหมอยังบ่รู้เพิ่น
อ๋อเป็นหมอ โอ้
อืม
คักๆๆ
รู้ยายอันนั้นนะ
ลูกไป
โผ โผอ่ามี มีนายกะไลเออมีมีตะไล
อะไรเอออีทอน
เออทอทอน
อีทอน
อ๋อ <coughs> คักๆสาทร
ลายแล้ว
โอ้เขาเขาก็มีที่มีทางนะแต่ก่อนเขาย้ายมาจากทางเตอบ่ แม่นบ่
มา
ตะตี
มาจากกฐิน
ตะกี้แต่ก่อนนะที่
มานาโกตาล
เฮ้อ ไอ้ทางบ้านนาคำนางามเฮานะเขาย้ายมาจากทางทางลุ่มทางเตอทางบ้านนางามฝั่งทุนพุ้นบ่ย้ายขึ้นมา คือได้ยินว่าแต่ก่อนว่า
โอ้ยมันคน คนร้อยแปดแล้วมันโฮมอยู่นี่
บ่
อืมมาทางกฐินก็มามาทางนครพนมก็มี
คือว่าแต่ อืม
อ่า
คือว่าแต่ก่อนว่าเป็นโคกบ่แถวนี้
คนหลายบ้านบ้านหลายโซน ทั้งผู้ไทยทั้งลาว
เออสกลนครกาฬสินธุ์มาหลาย
อ่า
กาฬสินธุ์ก็หลายเด้
อืม
เขา ไอ้ทางตระกูลโคตพัฒน์น่ะ
คิดว่าบ้านมาอยู่นำใจกับบ้านนี้บ้านบ้านผู้ไทยเหรอ
คนผู้ไทยคุยกันง่าย
ผู้ไทยผู้ทอนคือกันน่ะ
เออ
เลยคนนำกันง่าย
อืม
อืม
แม่นอยู่ดอก คุยคุยง่ายดี
ได้เงินได้ดินหลายตั้งแต่ผูกโอ้
อืมหนาวพงไปทางพุ่นน่ะ
แม่นหมด
อืม
เออหลายอยู่หลายหลายม่วนได้หลายกว่าหมู่แล้วเบิ่งทรงเนาะ <chuckles>
สองไอ้น้อง
อืม
ย้ายถิ่นย้ายถิ่นมามาแต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่
มาสองเท่านี่แหละแต่เก่า
อ๋อ
มาจังได
พูน
มาหา
พูนเพื่อก็มีได้ผู้มานำ
อืม
ยันยันยันเป็นยันตายยันมีได้พี่ได้น้องเบิ่ง
เออ
เออเพิ่นหมอชุก
เออ
ก็ตายแล้วหมอชุกก็
<chuckles>
เพิ่นจะย่านตาย
อืม
คุณยายพรก็เฮ้ยมีไปให้พี่ไปท่าข่าวบ่คุณยายคุณยายทอนคุณยายพรเท่าแล้ว
<laughs> เออ
ผู้เฒ่ากินน้ำอีหยังน้ำอันนี้ติ
ฟังฟังคำกุตัน
เราจักอะไรหรอก
ว่ะ
อืม
เรากินพวกเขา
ภาษามันมีกับกูบ้านดอกแล้วว่ะ
อืม
อืม
คักๆอยู่ดอก
คันถึงว่างถึงข้าวแล้วอยู่ชายก็ตายไปก็ตายอยู่ก็ตายแล้วว่ะ
อยู่ก็อยู่ก็ตายไปก็ตายไปเอาดาบหน้าดีกว่าเนาะ
อืม อืม
อืมไปอ่า
นี่มากับวัดวาดกับใครอย่างนักได้เหมือนกัน
พอน่ะ
เออ
เออ
เป็นไข้เลยบ่
มันไข่แล้ว
ตอนนั้นเพิ่น
ใคร
อายุจักปีสิบ
โยม
สิบหกสิบเจ็ดบ่
วัยรุ่น
ฮอด
เอาเนี่ยไหนไปก็ไปว่ะตายก็ได้ตายว่ะ
นี่ละอืม
โอ้แล้วป่วยเลยต่อ
ตัดสินใจแล้วว่ะ
เออมันไข่ไข่
ไข้ป่าบ่ไข้อิหยัง
ลืม
ไข่มาเนี่ยอืม
จำหน้าแล้ว
บ่
อืม
โอ้เอาขึ้นรถมานำกันเลยน่ะ
เออ
อ๋อ
มันพอดีเนี่ยได้ละผู้ใหญ่อ่าเจ้าบ้านเจ้าที่เพิ่นเอ็ดร่องบ่เนี่ยได
เออเอาเอา
ร่องภูมิบ่
เอายาเอาหยังเพื่อเป็นไข้ผีไข้ทรพิษเนาะ
เจ้าจำมาวัดพ่ออืมอีอีหยังลุงผู้เนาะ
อืม
ตายแล้วเพิ่นให้ลูกเพิ่นเอ็ดเพิ่นแม่นลืม
อืม
ลืมบ่ได้ใดลืม
ลืมวิชา
อ่าลืมเอ็ดอันนี้ได้ตามฮีตเพิ่นว่าแล้วนำมาบ่
อ๋อ
มาแล้วได้ว่าเขาเดียวกติบ่ตาพระเดียวกติมันว่าแล้วยังได้นอนได้ในไข่เพิ่นก็ได้
เออตะกี้มันมันละตายได้บ่ว่า
อืม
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 ตะกี้ว่ามาแล้วมีแจ้งจะบ่บอกว่า
แจ้งแล้ว
อ๋อ
อืม
ตอนนั้นมีมีไอ้อภัสยังยังบ่มีเลยเนาะ
อืม
ยังบ่มียังเป็นวัยรุ่นอยู่
เขา
อ๋อยังเป็นวัยรุ่น
เขาก็นี่นั่นนี่ได้ของแม่นี่เป็นแต่เทศพ่อเทศ
ผีเนาะไผเป็นอันนี้เนาะ
อืม ของตาบ่เห็น
แนมแนมสิ่งที่มองบ่เห็นเนาะอืม
หวาน
ชาวบ้านดังพุ่นกับกงย่างสองกกหมื่นสีให้ซื้อเพิ่น
บ่
เจ้าบ้านครับ
บ่มาตัดหญ้าให้งัวบ่เนาะ
เป็นน้ำเพิ่นเอ็ดนั่นมันเอ็ดแล้วก็ไม้กวาดแล้วก็เว้าแล้ว
อืม เออ
อืมนอนได้สบายทุกคนก็ได้เมื่ออืม ตะกี้ตกใจหมดตัวก็เลยมาจะมาทิ่มจะลุบ่
<laughs>
น้องหอดปื้อดังก้าก็บ่เป็นหยัง
เป็นผู้เป็นคนเท่าทุกมื้อนี้เนาะ
อืม
เออ
เออ
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ข้าไปเที่ยวไปค้ากำปั้นกับ ไปกับหมู่ชุมเพิ่นเป็น